สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะครับ ก็จะรีวิวเส้นทางไปน้ำตกห้วยน้ำเย็นกันนะครับ ผมนอนที่ไกด์ทองโฮมสเตย์และได้นัดหมายน้องโจไกด์นำทางตอน7โมงเช้าซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปยังจุดลงทะเบียนใช้เวลาไม่ถึง 10 นาที
การเดินเข้าชมน้ำตกจะเริ่ม7โมงครึ่งของทุกวัน ยกเว้นวันพุธ น้ำตกจะปิดให้บริการนะครับ
แล้วปกติก็เอามาต่อคือก่อนเราจะไปน้ำตกก็ต้องมาลงที่จุดนี้ก่อนเนาะครับ
คนละ
50 บาท
เราต้องลงทะเบียนและมีค่าเข้าชมน้ำตก 50 บาท ทั้งนี้ให้เตรียมเงินสดมาด้วย เพราะเขายังไม่รับโอนควรจะลงทะเบียนเข้าชมน้ำตกล่วงหน้าผ่านเพจน้ำตกห้วยน้ำเย็นบ้านแม่โขงเนื่องจากเขาจำกัดคนในแต่ละวันซึ่งจะมีค่าไกด์นำทางด้วย โดยราคาและรายละเอียดอื่นๆ สามารถอัปเดตจากทางเพจได้เลย
อะไรนะ
โจครับ
โจ โอเคโจ
ทางชุมชนจะจัดคิวไกด์ให้เราเองนะครับ
เดินนี่2 ชั่วโมงได้ปะ
ได้
ครับ
อยู่ที่ว่าเขาเดินช้าเดินไวนะครับ
อ๋อ
ระยะทางเดินไปน้ำตกตามป้ายจะเขียนว่า 4.5 กิโล แต่ความเป็นจริงอาจจะมากกว่านั้นสักเล็กน้อยนะครับ ประมาณ 5 กิโลกว่า
คนที่ขี่รถมาเองต้องเอารถจอดตรงนี้นะครับ
มีน้ำอะไรเย็น
มีค่ะในถังค่ะ
และจุดลงทะเบียนก็จะมีเครื่องดื่มขายด้วยครับ
ๆใช้หน่อยก็ดี
เขาจะเตรียมไม้ไว้ให้เราทำเป็นไม้โพกันลื่นและช่วยให้เดินง่ายขึ้นครับ
ทางเดินร่มรื่นและเดินง่ายมาก มีขึ้นเนินเตี้ยๆไม่กี่จุด รับรองมือใหม่เดินได้ ระหว่างทางอาจจะเจอฝูงน้องควายน้อยใหญ่ ลำธารเล็กๆให้เดินข้ามไปมา วิวภูเขาสวยๆ และต้นไม้แปลกตา
แต่ที่บ้านเขาเรียก นาซา
ท่อไม้ไผ่ลำเลียงน้ำสะอาดที่เขาว่าดื่มได้
เดินไปเกินครึ่งทางก็จะเจอบ้านคุณลุงพิลึกผู้ซึ่งทำทางเดินไปน้ำตกให้เราได้เดินง่ายๆ
ตรงนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านทำให้เกิดเสียงป้องกันหมาป่า และรายได้จากค่าเข้าชมก็มาทำเป็นศาลานั่งพักและห้องน้ำให้กับพวกเรา
มาเยอะๆขอให้ท่องเที่ยวมาเยอะๆครับ
ครับผม
มาเยอะๆครับ
ถ้าเจอเพิงนี้แสดงว่าถึงแล้ว
โอ้สวยนะ
อ้อที่นี่มีน้องทากด้วยนะครับ ให้ระวัง
อ๋อ ว่า
เราจะเดินจากตีนน้ำตกแล้วค่อยๆไต่ไปตามชั้นน้ำตกนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดแรกที่เห็นน้ำตกทุกชั้นนะครับ จุดที่2ก็จะเหมือนอยู่ระหว่างกลางน้ำตก จุดที่3เขาจะทำสะพานไม้ไผ่ให้เราข้ามไปถ่ายรูปได้ ไกด์โจจะดูแลดีมากคอยถามไถ่ตลอดทาง
เหนื่อยไหมครับพักก่อนไหม
จุดที่4เราได้เห็นสายรุ้งพอดี และนี่คือจุดที่5จุดสุดท้ายแล้วนะครับ และนี่เป็นแพะที่คุณลุงเลี้ยงไว้ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ